เยอะมากเลยครับทั้งรถทั้งคน กลัวกลัวรถเฉียว
ผมเขียนไว้เนี่ย
นี่โอ้โหครับพี่เขาให้นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ เกศาหลวงพ่อจีวรนะครับ นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคครับครับ พี่ผมขออนุญาตชมราคาได้ไหมครับ
เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตชมราคานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาชมอันนี้ก่อนดีกว่า นะครับอันนี้พวกนี้เท่าไหร่ครับพี่
ราคาแตกต่างกันนะคะ
แตกต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นสองพันห้าครับ
นี่ คนจะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
อันเล็กพันเก้าครับ
ร้านพี่ อันนี้บูชาครูเท่าไหร่ครับ
มันมีสามส่วนนะครับลองหยิบลอง
อาบาก้า
แล้วก็เออ
สวมดูก่อนนะครับ
ตอนนี้เปิดไว้ที่พันสอง
พันสองนะครับโอ้โหบูชาครูสวยมากครับผม
ต้องสี่บาทครับ
นี่
ต้องเป็นไซส์ใหญ่นะครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรครับ
ถ้าชอบเดี๋ยวลดให้ครับ
อันนี้จะเป็นเหรียญมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะคะ จะเป็นเหรียญออกมาตอนชุดแจกทานค่ะ
ครับ
เป็นทรงดอกบัว เหรียญจะออกมาเป็นสามเหรียญนะคะ ชุดหนึ่งจะมีสามเหรียญ
เหรียญมีทั้งพันมีทั้งเหรียญใหม่เหรียญพัน
อันไหนบ้างครับอ๋อ
อันนี้จะเป็นชุดหนึ่ง
หลายแบบหลายราคาครับลองดูก่อนนะครับ
ชุดหนึ่งออกวัดมาที่หนึ่งพันบาทค่ะสามเหรียญ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ไปทำไปทำแยกเลี่ยมใหม่
อ๋อ อยู่ที่เท่าไหร่ครับเหรียญแต่ละเหรียญ
ตอนนี้อยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบาทโอ้โหไม่แพงเลยนะครับ สี่ร้อยบาทสี่สามสิบสอง พันสองเองครับออกวัดพันเดียว
ใช่ค่ะ
แต่พี่มาขายพันสองโอ้โห ราคาเบานะฮะ ไก่ไหลทองลงยานะฮะ นี่สวยงามมากครับ ขยับมาอีกครับ อันนี้จะเป็นบูชาครูใช่ไหมพี่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อันนั้นทองแดงสามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทนะครับ
ครับ
โอ้โห ราคาไม่แพงเลยครับทองแดงสามร้อยบาทเองฮะ นี่ อันนี้จะเป็นเลทรวยเก้าเก้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
แล้วดูก่อนว่าหน้าอะไร อันนี้ลงยาห้าพันบาท
ห้าพันบาทนะครับขนาดสี่บาท โอเคครับผมห้าพันบาทเองฮะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นรูปหล่ออะไรครับพี่
หล่อปั๊มปีห้าหกครับ
โอ้โหท่านหลวงพ่อนะฮะ
ทันหลวงพ่อ
เนื้อทองแดง เท่าไหร่ครับพี่เปิดเท่าไหร่
อันนั้นแปดร้อยครับ
แปดร้อยนะครับแท้ทันนะครับนี่ปีห้าหก โอเคครับโอ้โห เยอะมากครับร้านพี่ ราคาก็
มีหลายราคาครับ
หลายราคานะครับ ราคาเริ่มหลักร้อยไหมพี่
นี่ครับ
นี่เริ่มหลักร้อยนะฮะ
ร้อยเดียวหมดเลย
เบาๆเลยครับราคานี้
ไอเด่นเท่าไหร่นะ
นี่โอ้โห เดี๋ยวละร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมกรอบกรอบอะไรครับพี่
เป็น
กรอบทองสูตรครับ
ทองสูตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น
เป็นรุ่นรวยปลดหนี้ครับ
รวยปลดหนี้นะครับ เปิดที่เท่าไหร่ครับพี่
อยู่เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยพร้อมกรอบเลยไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสวยงามมากครับกรอบ
ก็เป็นกรอบงานงานเกรดเอหน่อยครับ
โอ้โห สวยครับสวยนี่ เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย
ถามได้นะครับ
ต้องมาถามสร้อยเปิดเท่าไหร่ครับพี่
เส้นละหนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อยเดียวเองครับผมโอ้โห ใครมีพระก็มาซื้อไว้นะฮะร้อยเดียว
ได้ไหนหยิบชมได้เลย
นะครับ อันนี้รวยหมื่นล้าน
ครับ
ตามป้ายเลยไหมพี่
ใช่ครับ
เจ็ดร้อยเนื้อทองแดงนะครับรวยหมื่นล้าน เหรียญนี้สวยมากครับเหรียญนี้ นี่ โอ้โห เลทรวยปลดหนี้
สองบาทหน้าทองคำครับ
สองบาทหน้าทองคำนะครับราคาตามป้ายไหมพี่
ใช่ครับ
นี่แปดพันนะฮะ
ลดหย่อนได้นะ
ร้านพี่ลดได้นะครับลดได้ โอ้โหสวยงามมากครับ โอ้โหอันนี้อะไรครับพี่
เป็นเหรียญหน้าทองคำครับ
โอ้ขออนุญาตชมหน่อยนะครับ
ใช่ได้ครับ
โอ้โหสวยมากเลยเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ ไตรมาสหกสามรวยเจริญพรเก้าเก้านะฮะ นี่ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ เปิดที่เท่าไหร่ครับพี่
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ใช่ครับ
อ๋อ สี่
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเลยครับโอ้โหผมนึกว่าจะแพง สี่พันห้านะฮะ
ใช่แบ่งปันให้คนที่มาไหว้หลวงพ่อครับ
เงินหน้าทองคำ โอ้โห คุ้มมากครับได้ราคานี้ไปเนี่ย สี่พันห้าลงยาอีกต่างหาก นี่ โอ้พี่มีนามบัตรไหมครับ
อ๋อน้ำน้ำน้ำบัตร
อืม
ครับ อ่า
นี่ครับผมท่านใดที่สนใจนะฮะ นี่ครับนามบัตรของพี่เขานะฮะมีเบอร์โทร Facebook ด้วยนะครับใครสนใจแคปไว้เลยฮะ นี่โอเคครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ โอเคครับเราก็เข้ามาถึงบริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นด้านหน้า ทางเข้าวัดนะครับ เราจะไปชมอะไรกันก่อนนะฮะ โอ้โห
แม่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวโทรหา
โอเคครับ ขออนุญาตชมราคาหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้อยู่ที่เดี๋ยวราคานี่นะคะหมื่นสอง
อ๋อมีด้านหลังนะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำ รวยทรัพย์แสนล้านไหมพี่
ค่ะ
นะครับสวยงามมากฮะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ อันนี้รุ่นเดียวกันครับ
ค่ะ
แปดพันห้า นะครับ แปดพันห้า อันนี้ไม่ใช่เนื้อเอ่อไม่ใช่หน้าทองคำ มังกรคู่นะครับ
ก่อนคู่
เก้าพัน นะครับนี่ราคาจะอยู่ด้านหลัง มังกรคู่เนื้อเงินลงยาเขียว โอ้โหอันนี้ทำไมสวยจัง สี่พัน นะครับ
ค่ะ
รุ่น
ป๋ายัง
อะไรนะ
ป๋า
นี่ครับ สี่พัน นะฮะอันนี้รุ่นอะไรนะพี่
อ่าค่ะอันนี้เดี๋ยว
รุ่นอะไร ผมผมก็ลืม เยอะ อืม
อันนี้หนูแว่นก็ไม่มีป๋ามาได้ก่อน
<laughs>
ป๋าจะไปซื้อของป๋า
อ๋อครับผม
เดี๋ยวนะพี่ก็สายตาสั้นป๋าไม่อยู่ป๋ามาแล้ว
<laughs>
ป๋ามา
ครับรวยหมื่นล้านนะครับเนื้อ สาม เค อยู่ที่ สี่พัน บาทสวยมากครับเหรียญนี้
เดี๋ยวเนี่ย
อืม
สวยสวยครับ สี่พันบาทนะครับ
มาก่อน
ครับ
นี่มาทางนี้
อันนี้จะเป็นรวยเก้าเก้า สาม เค นะฮะ สองพันหกร้อย นี่อันนี้ก็ สาม เค นะครับ อันนี้ อันนี้เนื้อกระไหลไหมครับ
เอ่ออันนี้เป็น ไอชุดกรรมการ
ชุดกรรมการอ๋อนี่ไง
กระไหลหน้าทองคำ
กกกรรมการนะครับ สี่พัน บาทนะครับกรรมการ หน้าทองคำ
ป๋าเข้ามาทางนี้สิ
อ๋อ
เข้ามาทางนี้สิ
อันนี้ก็ สี่พัน นะครับหน้าทองคำโอ้โหอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวดูนะ
ใช่เนื้อเงินหรือเปล่า
อันนี้เนื้อเงินค่ะ
เนื้อเงินโอ้โห สี่พัน บาทนะครับ ปีหกสามนะครับ นี่
ไม่ได้
สวยมากครับเศรษฐีพันล้านเนื้อเงินลงยาแดงนะฮะ นี่ เปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะฮะเศรษฐีพันล้าน หมื่นสามนะครับ นี่ นี่เมื่อกี้นะถามพี่เขาอยู่เนี่ย
ยาเขียว
ยาเขียวนะฮะ เก้าพันห้า นะครับ รวยหมื่นล้านเงินลงยาเขียว
นี่ก็ไหลค่ะ
นี่ก็ไหลรุ่นอะไรครับ
ก็ไหล เดี๋ยวต้องดู
รูปหล่อ นี่ครับ รูปหล่อนะฮะ โอ้โหร้านพี่
เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
อ๋อเฮงเฮงด้วย
เฮงเฮงรวยรวยๆกระไหลเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยนะครับกระไหลอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่สองพันห้าค่ะ
อันนี้ใช่ไหม สองพันห้าครับป้ายป้ายหลุด อันนี้ของมูลนิธินะฮะ
ค่ะ
เนื้ออัปปาก้า สี่พัน บาทครับผม นี่คล้ายๆกับชนะจนนะฮะ
ค่ะ
นี่
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
อันนี้จะเป็นรวยมหาเศรษฐีเก้าสี่เจ็ดร้อยบาท แท้ทันนะครับ เป็นระฆังนะฮะรวยทวีคูณหกร้อย
อันเล็กเท่าไหร่คะ ร้อยหนึ่ง
อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อเงิน เนื้อเงินนะฮะ
ค่ะ อันนี้ ร้อยหนึ่งค่ะ
เนื้อเงินยาแดง นี่ก็นี่รวยชนะจนนะครับพร้อมกล่องนะฮะ อันนี้เสาห้าใช่ไหมครับ
อันไหนนะ
อ่า
เนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ห้าปีห้า ห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่าอันนั้นผมจะไม่จริงๆผมไม่อยากปล่อยอันนั้นแต่ผมตั้งไว้เฉยๆตั้งราคาไว้แรงๆไว้เฉย
อ๋อ ครับโชว์โชว์
นะ
โชว์ใช่ไหมครับ
โชว์
โชว์ไปก่อน
ทีนั้นมันเป็นรอยจานแล้วตัวเองหยิบให้เขาดูหน่อยก็ได้
อ๋อมีจานด้วยผมขอดูหน่อยครับ
อันไหนป้า
อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะรอยจานแล้วมีมีจีวรหลวงพ่อข้างหลัง
เนี่ย อ๋อมีจีวร
นี่ ราคาน่าจะแรงนะครับ
ทีนี้ผมไว้ห้อยเองอะแต่แล้วตั้งติดติดไว้เฉยๆ
อ๋อ นี่ครับมีจีวรด้วยรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับเสาห้านะฮะ แท้ทันนะครับนิยมด้วย
อันนี้ไอ้ถ่ายถ่าย
โอ้
ถ่ายอยู่
โอ้โหสวยงามมากครับ
จดเบอร์โทรไว้หน่อย พอดีน้ำบัตรหมดแล้วมั้งเดี๋ยว
นี่ ยิ้มรับทรัพย์ หกพันห้าร้อย นะครับ เจริญพรห้าสี่ นะครับเนื้อเงินนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
ป้าเนี่ยมีอยู่อันนะ
นี่
ยับเลย
สวยงามมากครับ ราคาก็ตามป้ายเลยครับ
นี่ค่ะ
พี่เอาวางโอ้โหยับเลยครับ
ยับเลย
ยับไปนิดนึง
ครับผม
ยับไปนิดนึงมันมีที่เอาไว้ใส่
ราคาตามป้ายเลยฮะ สวยงามมากเลยฮะ นี่
ไม่หน่อยก็ได้เผื่อเขาจะได้เข้าไปดูเผื่อยังไงจะได้
ครับผม รวยๆเฮงๆสองร้อยนะครับ ผ้ายันนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ สี่พันห้าร้อย นะครับลงนี่สีฟ้า สี่พันห้าร้อย ผ้ายันนะครับพร้อมกรอบ สวยงามมากครับโอ้โห นี่ครับผมผ้ายัน
ร้านเจจ้า
อันนี้ก็จะเป็นนะฮะย่อยๆถุงเงินถุงทอง หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเองฮะ ราคาตามป้ายนะฮะถ้าบอกบอกไม่หมดแน่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหอันนี้สวยงามมากครับ รวบรวมนะฮะเหรียญหลวงพ่อรวย นะครับแท้ทันทั้งนั้นเลยฮะ อันนี้เป็นกระไหล่ไหมครับ
โอเคได้ได้อย่างงั้นเดี๋ยวจะได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้พันสองค่ะ
พันสองนะครับโอ้โหกระไหล่นี้เป็น ห้อยคอเด็กได้เลยนะฮะ สวยงามมากครับ
สอบถามได้นะจ๊ะ
รวยเหลือล้นนะฮะสามพันแปดเนื้อเงินลงยาแดงสองบาท นะครับ นี่รวยเก้าเก้านะฮะ หน้าทองคำนะครับ โอ้โห นี่จะบูชาครูนะครับผม
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะนี่อันนี้เป็น รุ่นปี สี่ศูนย์มหาลาภแล้วก็เทียนชัย
โอ้โหปีสี่สิบใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็แต่นี่ไม่ได้นั่นนะ
คือห้อยเก็บ
แล้วมีมีมีข้างหลังมีเกศาหลวงพ่อแล้วก็จีวรหลวงพ่อ
อ๋อนี่ไงครับโอ้โห
ก็เอาอยู่ปวดฉี่แล้ว
ยอดเลยครับตีราคาไม่ได้นะฮะประเมินไม่ได้ครับ ใครจะได้แบบนี้นะฮะมีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าพี่เขาไม่เปิดไม่ปล่อย
ป้าป้าดูก่อนนะ
นี่โอ้โห
อันอันนี้ อันนี้ปีสามแปดนะเนื้อตะกั่ว มีรอยจานหลวงพ่อ
โอ้โหรอยจานเต็มเลยครับปีสามแปดเนื้อตะกั่วนะฮะ ไม่ต้องถามครับไม่เปิดแน่เลย <laughs> มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ แท้ทันนิยมแล้วก็มีรอยจานนะครับ สวยงามมากครับโอ้โหครับพี่เขาให้นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ เกศาหลวงพ่อจีวรนะครับ นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับร้านเจด้านะครับนี่ ตาม Facebook ก็มีครับไลน์เบอร์โทรก็มีแคปไว้เลยฮะ
ดีจ้ะ
เจเจจ้านะครับร้านนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
ลูกใหญ่ก็ขายก็บูชาได้นะข้างบนน่ะ
หรอครับ
จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
จ้าอนุพันธ์หนึ่ง
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นยันนะครับ
จ้าพระยันรวยทวีคูณจ้ะ
อ๋อ พันหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้เป็นรูปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสามร้อยค่ะ
อ๋อโอ้โหกรอบสุดยอดเลย
จ้า
อ๋อ
สองร้อย
สองร้อย
อ่า
อันนี้ก็สองร้อยเอาอันเดียวกัน
ค่ะ ค่ะถ้าเล็กๆถ้าอย่างนี้ร้อยห้าสิบค่ะคุณน้องจ๋าอันนี้สามองค์รวยเพิ่มพูนอันนี้ปลุกเสกด้วยนะ
ครับผม อ๋อ
อ่าถ้าอย่างนี้ร้อยเดียวจ้าอันเล็กอันเนี่ยมันจะเล็กกว่าอันโน้นเห็นปะถ้าอย่างเงี้ยร้อยเดียวจ้ะ
อ๋อร้อยเดียวใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้าอย่างเงี้ยร้อยเดียว
โอ้โห
อ๋อถ้าเล็กๆเดี๋ยวคุณน้องมาขายตรงนี้ต่อเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง
ครับ
ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทอันไหนครับ
อันเนี้ยค่ะห้าสิบ
อ๋อนี่ห้าสิบ
ค่ะห้าสิบมีเลือกได้หลายแบบเลยค่ะห้าสิบบาท
นี่ครับ กองนี้จะเป็นห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะห้าสิบบาท ไหนห้าสิบบาท
อ๋อ
เนี่ยร้อยหนึ่งที่ห้าสิบ
โอ้โหครับ
อ่าตามราคาเลยจ้า
อันนี้จะตามป้ายเลยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
แปดร้อย
จ้า
รุ่นซื้อที่ดินนะครับอันนี้เป็นกระไหลทองลงยาแดงให้พี่
ค่ะ ใช่จ้า
แปดร้อย
กระไหลลงยาแดง
โอ้โหสวยมากครับอันนี้จะเป็น
อ่า
สาม เค หนึ่งพัน
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โห สวยมากเลยอันนี้จะเป็นพวกย่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้จะเป็นอันนี้อะไรฮะพี่
รุ่นรวยเก้าเก้าค่ะที่ช่วยเหลือโควิดที่ผ่านมา
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยโอ้โหราคาจับต้องได้เลยสองร้อยเองครับ
ค่ะ
นี่อันนี้สติกเกอร์เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
มันมีสองขนาดนะคะคุณน้องอันนั้นอันใหญ่สองร้อยค่ะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้สะท้อนแสงไหมพี่
สะท้อนค่ะ
สะท้อนแสงนะครับ
จ้าคุณน้องเปิดดูได้เปิดขึ้นได้ค่ะ
อ๋อเปิดเปิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปิดได้ค่ะ
นี่
อ่าอันนี้ร้อยเดียวค่ะ
นี่ร้อยเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณน้องอ่ะร้อยเดียว
โอ้โหย่อยๆร้อยเดียวนะครับ
จ้า ร้อยเดียว
นี่ นี่รวยทวีคูณเท่าไหร่ครับ
พันแปดค่ะ
พันแปดนะครับกระไหลทอง
อ่าลายธงชาติค่ะ
ลายธงชาตินะครับ
อ่า อ่า
โอ้โห อันนี้จะเป็นรวยเก้าเก้าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งค่ะ
โอ้โหสวยงามมากครับ
อ่า
นี่พร้อมเลี่ยมกันน้ำ
ค่ะ
เอออันนี้อะไรพี่
อันนี้ ของวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ๋อพรมสีหน้า
จ้า
พระพรหมสีหน้า
ค่ะ
โอ้โห นี่สวยงามนะครับโอ้โห
ค่ะ
เยอะแยะเลยพวกย่อยๆราคาจับต้องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะจ้าจ้า
โอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
ดูก่อนได้นะคะ
มีท้าวเวสสุวรรณไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณไม่มีเลยค่ะ
อ๋อครับ
ท้าวเวสเราหมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว <laughs> เห็นอยู่ไหนวะท้าวเวสสุวรรณ มีท้าวเวสสุวรรณไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณ เจ๊แป้งไปไหนวะเจ๊ ท้าวเวสสุวรรณหมดยังที่ร้านอ่ะ หมดเปียกท้าวเวส เอามีองค์หนึ่ง แล้วก็ไม่บอก เท่าไหร่อ่ะ ให้พี่เขาลุ้นเอาเองเลยเดี๋ยวการจะ
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นองค์
อ๋อยังเป็นเหรียญ
เหรียญมีไหมฮะ
เหรียญไม่มีเลย เหรียญไม่มี
เหรียญไม่มีโอ้โหหาร้านไหนไม่มีเลย <laughs> โอเคครับ
เหรียญไม่มีเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ
ไม่มีเลย อะไรครับ
อันนี้มาจากบางนาค่ะ
บางนาใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ค่านี้สามร้อย
พร้อมกรอบพร้อม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ อันนี้ ที่วัดตะโกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่วัดตะโก
อ๋อ
มาจากบางนาวัดตะโกยังไม่มีแล้วตอนนี้หายาก
วัดตะโก หรอครับอันนี้อันนี้ที่ไหนเนี่ย
เอามันมาจากบางนาหมดเลยค่ะพวกนี้ถ้าถ้าวัดตะโกถ้าท้าวเวสสุวรรณวัดตะโกของหนูไม่มี
บางนาหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ตะโกหนูจะมีแต่แบบนี้
มีแต่ย่อยๆ
เพราะว่าตอนนี้หายากค่ะเวสสุวรรณนะ
อืม ครับผม
บางคนเขาก็เก็บ
อืม ครับขอบคุณมากครับ ไป
เอาไงคะคุณ
พอ เห็นแวบๆอยู่ไหนวะ นี่ไง อันนี้สวยหรือเปล่า โอ้โห อย่างสวยเลย อันนี้ทองแท้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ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  มีท้าวเวสสุวรรณไหมครับ
มีแต่แบบเลี่ยมแล้วค่ะ
นั่นเหรอครับ
มีสามองค์
แบบนี้เหรอ
มีสามองค์ค่ะพี่เลี้ยง เดี๋ยวหนูหยิบให้ดู
นี่ครับตามหาท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ท้าวเวสหายากแล้วพี่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ครับผมถามร้านไหนไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมีแล้วทีนี้หนูขายราคาตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วนะ
รอ
หนูหยุดไปห้าเดือนนะคะเพิ่งมาขาย
รอ
เพิ่งได้วัคซีนครบก็เลยออกมา
มีแต่แบบเลี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้พันสองได้อะไรบ้างครับพันสอง
เฉพาะ ค่ะค่ะ
อ๋อ เฉพาะ
ไม่เกี่ยวกับสร้อย
ไม่เกี่ยวกับสร้อยนะครับ อืมมีแต่แบบเลี่ยมนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกไหมครับเนี่ย
ค่ะ
รุ่นแรกนะฮะ
ของวัดตะโก
ของวัดตะโกนะฮะท้าวเวสสุวรรณ รุ่นแรก บันดาลทรัพย์หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
รุ่นบันดาลทรัพย์ โอเคครับพี่
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ โอ้โหหายากจริงๆเลย อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ผมหาท้าวเวสสุวรรณไม่มีสักร้านเลย
เออมีครับ
ฮะ
มีครับร้านร้านสุดท้ายเลยเดี๋ยวผมพาไป
ครับผม โอเคครับนี่เราก็ได้ ของที่ต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านครับฝนจะตกนะฮะไปกันครับผมก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอีกวัดเปิดครับผมไปกันครับกลับบ้าน